ເອົາ ເຮັດຄຳໃຫຍ່ໆ ໃຫ້ບ່າວຈິດເບິ່ງເດີ ເຮັດຄຳໃຫຍ່ບໍ່ໄດ້ເດ້.
ຍອມກິນກ່ອນກໍໄດ້ວ່າ.
<laughs> ໂອ້ ສິງຈັດແລ້ວ ຈັດແລ້ວ.
ເຈົ້ານະລ້ຽງໄກ່ຫຼາຍໆ ໃຫ້ມັນໄຂ່ເດີ.
ຊື້ໄກ່ໄຂ່ແລ້ວມາລ້ຽງບາດນີ້ເນາະ ຊື້ໄກ່ໄຂ່ມາໃຫ້ບ່າວສິງລ້ຽງອີກບາດ.
ຍັງບໍ່ສິງ
ບໍ່ຍອມຖອດໄດ້ ໝວກກະຖອດແຕ່ຕອນຄືນ ກ້າວຄົນເມືອເບິດກ່ອນເອົາວະ.
ແຊບເນາະ ກິນເຂົ້າແລ້ວ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນພີ່ນ້ອງເນາະ ເບິດສະໝອງສະບອນ ວ່າຊິເປັນພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງລາວເນາະ ກາບສະຫວັດດີພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງໄທອີກເທື່ອໜຶ່ງ ພົບພໍ້ກັບຊ່ອງຢູທູບຂອງບ່າວວຽງໄຊ ໃຈເກີນຮ້ອຍເພງເນາະ ອີກຄືເກົ່າຄືເດີມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພີ່ມເຕີມກະຢູ່ທາງບ້ານທາງເຮືອນຂອງບ່າວສິງ ໄອ້ໜຸ່ມຜົມຍາວ ດຽວນີ້ກະຜົມສັ້ນແລ້ວ ບໍ່ຍອມຖອດໝວກພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຍູ້ຂີ້ດິນເຂົ້າເຮືອນມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັ່ງໃດກໍມາເບິ່ງມາຊົມກັນພີ່ນ້ອງເນາະ ໄປເບິ່ງໄປຊົມກັນເນາະ.
ມັນເບິດແລ້ວບໍ່?
ມອງຄິດວ່າຈະຂຸດຫ້ອງນ້ຳຢູ່ໝ່ອງໃດສະ ຂຸດເອົາໝ່ອງນັ້ນກໍໄດ້ຫຼາຍເຕີບແລ້ວຫະ.
ຫ້ອງນ້ຳບໍ່ໄດ້ຂຸດ ຫ້ອງນ້ຳ
ນີ້ແຫຼະ ໝ່ອງ
ບໍ່ໄດ້ຂຸດເລີຍບໍ່?
ໝ່ອງຄອງເດ້
ຄອງເລີຍ
ຄອງເລີຍ
ລົງໄປຕັ້ງຫັ້ນເລີຍ
ສຸກຫັ້ນເລີຍ
ສຸກຫັ້ນເລີຍ.
ໂອ້ໂຫ
ເພາະເພິ່ນຍັງຊິດຸດ
ແບບສະບາຍແລ້ວນະ.
ເພິ່ນຍັງຊິ
ຫຼາຍ
ຖົມຢູ່.
ໂອ້ ລົງຂຸມນີ້ເດ້ ຫ້ອງນ້ຳເພິ່ນເນາະ.
ເພາະເພິ່ນຍັງຊິຖົມຢູ່ເດ້ວ່າເມຍ.
ເອົ້າ ດິນລາວມັນຮອດພີ້ບໍ່?
ມາແລ້ວມາແຕກໄວ້
ເອົາພີ້ເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫ້ອງນ້ຳລົງຂຸມນີ້ເລີຍເພິ່ນວ່າ.
ມັນຊິເປັນຫົວເຮົາຫົວຂາວຕິ ບໍ່ຈິງແລ້ວມັນຍັງກັນໄດ້ວ່າມັນໂຄດແລ້ວວ່າ.
<laughs> ໂຕນີ້ທາບໍ່ສຸດຊ້ຳ ມັນເບິດນັ້ນກ່ອນຕິບໍ່ສິງ ຄອນເທນເນີກ່ອນ.
ດິນເບິດແລ້ວບໍ່ດິນ?
ຍັງ
ຢູ່ບໍ່?
ຍັງແລ້ວ ຝົນຕົກພາກັນເຂົ້າມາເມື່ອກີ້ນີ້.
ໄປບໍ່? ໄປບໍ່ເຈົ້າ?
ໂອ້ຍ
ຈົ່ງໄວ້ໃຫ້ເຈົ້າໄດ້ ຈົ່ງໄວ້ໃຫ້ເຈົ້າໄດ້.
ເອົາອີກບໍ່ ບໍ່ສິງ?
ແລ້ວຢ້ານຝົນແລ້ວ
ຄືວ່າແນວໃດ?
ຕົກໂລດ.
ເມື່ອຍກັນບໍ່? ໄດ້ຈັກລໍ້ແລ້ວກິນ?
ໂອ້ ຫຼາຍລໍ້ເຕີບໄດ໋ເນາະ.
ຊິເອົາຄຳເວົ້າຈາກບໍ່ສີເມືອນັ້ນແຫຼະ ເມື່ອຍກໍອົດທົນເອົາເນາະ ລູກຜູ້ຊາຍເນາະ.
ອົດເອົາ
ອົດເອົາລະ.
ກໍຄືລາວແມ່ນຄວາມລາວຢູ່ແລ້ວ
ເນາະ.
ເອົາບໍ່ເສຍ
ເບິ່ງເຈົ້ານີ້ຈະໃຫ້ຂ້ອຍແຕ່ລຸນເລີຍນະ.
ເອີ ຂ້ອຍວ່າຢູ່ ໄດ້ຍິນເຈົ້າວ່າຢາກສະນະ ຂ້ອຍເລີຍວ່າເຈົ້າ
ສະໃກ້ແດ່ໜຶ່ງກໍບໍ່ໄດ້ ຢາກໃຫ້ໂລດ.
ເອີ เห็นว่าโอ้ข่อยค่าน้ำดีว่ะ
เอาพุ่นบ่ เอาบ่ยอมได้บ่สลีเอ้ยเราไปแล้ว เราบ่ยอม
โอ้เราเมื่อยก็อดเอา
ไป เอา เราบ่ยอมกับลุยต่อ พูดให้เราก่อน เราบ่ยอมได้อยากให้มันแล้ว โหดอะดิบ่สิง จัดหนักจัดเต็มมาดีบ่สิง เบิ่งฉากข่อยสิขุดให้เจ้า เจ้าจะโหด ตั้งกล้องไว้ก่อน เตะ ชวนเองยู่เอง สิขุดขี้ดินให้ โอ้เบาคักแท้มันเจ็มจกบ่สิง เอาไปเสียอันนี้บ่เจ้าเสียหญ้าอ้อยนะ แม่นบ่
บ่บ่ได้เสียเด้
บ่ได้เสียบ่ ฉีดยาเอาบ่
มันมีสีดาว
โอ้ ข่อยสิต้มไว้ถ่าเด้อ จะบอกว่าสลีมันชวนเด้อ จกเบาดีพี่น้อง ใช้เพิ่น เอาอัน พะเนียงไถเก่านะเห็ด พอสลีซับหางไม้เมื่อกี้นี่รถ เราญาติ นั่นจกละพี่ โพนไปให้บอกเห็นโพน บอกเห็นมามือ จะว่าตอนแรงมาจากเรามักเราเคยมาอยู่บ่ตอนค่ำกับบ่สิ บ่เห็น
ก็มาอยู่
มาอยู่เนาะ ไผมาตอนแรงเมื่อวานนี่บ่แชนนี่บ่ ตอนเจ้าตายไผน่ะ เออ มาโดดหาไกลบ่เห็นติ
หาไก่บ่เห็น
<laughs>
ตื่นเช้าเอ้ยยังได้เห็น
เออ จักไปนอนใช้บ่ฮู้ ตอนคืนเจ้าต้อง เนมบอลมานอน มันจังอันนั้น มันใครอยู่มันห่มเนาะบ่สิงเนาะมันบดเนี่ย กับมันฮ้อนนี่เฮ็ดเนี้ย เอามันเต็มแล้วบ่สิงบ่ต้องจัดหนักหรอก ค่อยต้มให้ จะมาเอาอีก จักโลมัน นั่นน่ะจัง นะ พี่น้องเลยเนาะ บาสีอัน ปบพลเมื่อกี้นี่ นั่น ให้เรามาช่วยน้ำนี้ก่อนเบิดกองนี่แหละ ไปพุ่นมา
คนแท้แบบคนหดน้ำมาพากันเรียนบ่
โอ้
เตียงว่า
เพลงครับ ผมมีเงินซื้อแทนได้เพลงย่ำสิ
เพลงกันดิ
แม่ โอ้ย
ระวัง
ตู้
เอาเตียงไปง่ายไปอีก
ระวัง ให้ไปอีกไปหิวไอ้ผู้บัดนี้
โอ้
อ๋อ ว่าที่นี้บ่เนาะ
พอดีเทให้มันไปหอดเสาตัวนั้นเลยดิ
อยู่บ่เฮากับบ่เฮาถอกใช้หม้องคันใดนี่
ถอกบริเวณนะ
เฮาถอกใส่พี่เลยจิ้มพี่เลย
บริเวณที่พิมพ์ก่อน
เวียนไปก่อนดิ
พอดีแล้วบัดอันเทปูนเทอย่างกระเทอมเลยมันจังแน่นเนาะ
แม่น
แม่น
มันก็แน่นเลยได้บัด
เริ่มได้เห็นระดับได้บ่
เราไม่อยากย่าแล้วอันบริษัทเอ้ย
แม่นบ่
ถ้าเราได้เฮ็ดแล้วทนไหน
แม่น
เอาละว่า
เราเฮ็ดไปเลยเราว่าเฮ็ดแล้วเราว่าพวมผลมาตกเรา
เราว่า
อ๋อเด้อ
เราว่าอดทนเราว่า
ถ้าเราได้เฮ็ดแล้วเราบ่ได้เศร้าง่ายอะค่ะ
เราบ่อยากย่าผมก็ยู่ อันตักเองยู่เอง <laughs> อ๋อเด้อ บ่ยอมสิเอาอีกบ่คือสิยา ถ้าเอาอีกข่อยจะคุ้นให้อีกนี่ ฮะ พอบ่ บ่ได้จังเอาใหม่เนาะ พอก่อนไหมถ้าจิมชวนน่ะสิถือเข้าไป เอา พักผ่อนก่อน เอาไป
จงให้บ่เสีย
เอาให้เราพักผ่อนก่อน
พอให้กินข้าวมีเด้อบ่แลง
มาที่นี่เดี๋ยวนี้
บ่ยอมกินนี่บ่ตอนเว้นน่ะ
บ่
ก็
ของมื้อละเทื่อ
เข้ามือเถื่อจักว่ามันเราไปลักกินไปลักลี่กินไปจัก บ่สิ
ตีขึ้นลงเหมือนเนาะ พอบ่บัดนี้
พอพักผ่อนก่อน
พอแล้วบ่
เอาล่ะน้ำก่อน
กินน้ำมัน
กินน้ำกินน้ำซะก่อนเนาะ
ก็แต่อันตัดผมนี่ยังเคยถอดอยู่บ่หมวกนี่ค่อยเข้ามาคือบ่เคยเห็นถอดจักเทื่อ
ก็ถอดแต่ยามนอน
ถอด
<laughs> ตอนเว้นนี่บ่ยอมถอดอีก
บ่เซนก็อดบ่ได้วะจับจกสะรถบ่ คือมันได้บ่เซนมันต้องเว้าเด้
เออ
อยู่ป่วยแล้วอีกคนเนาะ
<laughs>
แต่ปฏิตายอยู่ป่วยกันเลยเนาะ
นี่ทางนี้บ่เนี่ย
เจ้าสิปรับนาดินให้เบิ่งบ่
อีกจักเช้าอีกจักเช้ารอบอะพอแหละ
เริ่มเห็นแล้วเนาะ
แม่นแหละ
เออ
อีกเช้ารอบ
คือเด้บัดนี้ครั้งนั้นก็
เริ่มเพียงนี้เนาะ
เลย
เช้ารอบก็พอแล้วว่าซั่นเนาะ
ผมบอกว่านี่ออก ก็บ่ธรรมดาดินนี่กันเนาะ
ดีทอมีขี้ดินนั่นเนาะ
มัน
เออก็บ่มีนี่ก็จักจะ
คันสิไปหาขุดเอาก็โกนได้เติบ
เติบหนึงไหนเนาะนี่มันไม่น้อยๆวะ
เด้
โกนเติมได้คำไปขุดมาทางอื่น
คนพี่เนาะ เออ
อีกจะรถบ่สิงจะว่าคิดว่าสิเต็ม หลายเติบบ่จะว่า
<laughs>
ที่หารถกูแล้ว
สี่หารถบ่
โอ้โหเตอเอาลายแท้บ่สิ
เอาอีกบ่เอาอีกบ่จ้ะ
ข้อยละว่าเช้า
<laughs>
เพราะ
ที่หารถ
ข้อยว่าอีกเช้าสิเต็มข้อยว่า
ว่ากลัวอยู่สี่หารถ เพื่อสิ
ชอมเด้อบ่แดงอ่ะมามื้ออื่นน่ะเราลากเฮ็ดได้บ่แดงอ่ะ
จะ
บ่สิงลากเฮ็ดแล้วเลยล่ะ
เนี่ยเราเสียหญ้านะมาเราเสียไม่เสียบ้านนี่ว่า
เออ
เต้านี่บ่แล้วว่า
เวลาหมู่ไปแล้วนั่นโดนเนาะ
เดี๋ยวอะไรจับส่วนได้นี่
<laughs>
เอามวยเราจะไปบ่จ้ะไหวเนาะ
เออเราเอาไว้ เออเราย่านเจ้าเต้
พอแล้วเหรอ
เออ
แล้วย่านข่อยเมื่อยบ่จริง
มานั่งอยู่โฮมก็เจ้าก็จะไปนั่งอยู่เลดบัดนี่
บ่จริงเจ้าย่านข่อยเมื่อยบ่
ข้าวก็บ่ยอมกินอีกตอนเว้นนี่แต่ถ้ากินแต่ตอนแลงตอนเช้ากินอยู่บ่ตอนเช้า
ตอนเช้าเขาบ่ค่อยอยาก
บ่ค่อยยากอีก เออ กินข้าวมื้อละเทื่อ บ่สิงนี่
อะไรไปที่นั่นแล้วบ่นี่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
คักแล้วบ่สิงเอ้ย
โอ้
ตั้งแต่แถวนี้บ่นี่เนาะ
แม่น
ใครจะได้เห็นแล้วเขาก็เอาตอกเอาอันเอาไปแป้นบองก่อน อันน่ะพวก
บองกั้นไว้นี่เนาะ
กันไว้ก่อน
กั้นให้มันเป็นขอบเลย
แป้นนั้นได้เป็นแผ่นหนึ่งนะ
เนาะไม้กพานี่เนาะ
แผ่นหนึ่งเอามาตักตึกบ่นี่ ได้แล้ว
ถึงบ่เสาแต่พุ่นฮอดพี่ มันถึงอยู่แล้วเนาะ
ถึงอยู่ได้
มันยาวอยู่เนาะ
4 เมตรแต่พอดี
ใส่เป๊ะเนาะ
ถ้ามันบ่ถึงดามันมีส่วนต่ออยู่แม่เนาะส่วนต่อหลายอยู่
อืม
คักแล้วซะ
ทางนั้นสูงอยู่นั่นส่วนหลายมันลุกทางนี้ได้ส่วนหลาย
แต่งานเท่านั้นถือว่าก็จะโอเคแล้วเนาะมึง
เราก็ต้องต้อมก่อนนิดนึง ต้องของมาทีก่อน มามันไหลออกนอกเลยสินานพอบ่
นี่นั่นบ่
อืม
ต้องปองไว้ก่อน
เอาไม่ขัดไว้
เออ
ปากแน่ดี
ต้องปองไว้แล้วเนาะ
ปากแน่ดีเนาะ
โอ้
แต่นอนโพ
อย่ามันนานพอเนาะ
อืม
แล้วบาดนี้
มากันอยู่ชอยลาวผู้เล็กผู้น้อยก็โอ้ได้แล้ว
ช่วยกันคนละไม้ละมือเนาะ
แม่นนั่นแหละ
คักแหละ
ช่วยกันเฮ็ด
สามัคคีคือพลังเพิ่นว่า เมื่อสามัคคีคือพังบ่แม่นเด้อเนาะ
โอ้ บ่สิ่งจัดการเองบ่อันเสียหญ้าหอมอ้อมเฮือน
ไปกอบมันบ่ไปจะน้ำลายเขาบ่ โอ้เป็นเฮือนเด้ว่าเฮือนนี่เนาะ นี่ สีได้หลายก็โพด
พอไว้อยู่ดอกแบบนี้เนาะ
เอาแบบมันดิ
โพย
เออ
เอาแบบมันดิเห็นบ่
โอ้ตีแบบบ่
ตีแบบไว้ก่อนดิ
อ๋อแต่ว่ายังบ่พออะไปอีกตัวหนึง
เออแล้วนี่ก็เนาะ เดี๋ยวเริ่มเห็นแบบมันได้เด้นี่
คือได้เนาะ
โอ้ยวะ เฮ็ดอ่ะเลยโอ้ยคักเลย
ชมเชยชมเชย
เป็นได้นอนเมื่อคืนนี่ว่าสิงนอนคืนที่สองเป็นอะไร รับบ่คืน
รับครับ
รับคักอีก
รับ คักขึ้นได้บ่แล้ว
คืนแรกบ่รับมันยังบ่เรื่องเนาะ
คือสองรับคักกว่ายังบ่
เปิดประตูบ่บองเยี่ยมนี่เปิดบ่ หน้าต่างนี่เปิดบ่
เออตอนเดียว
เปิดบานหนึง อืม
ปวดลงข้างในแล้วบ่
เงินจะต่อ
เดี๋ยวเนาะ
ผ่อนแล้วก่อน
ผ่อนแล้วเนาะ
ผ่อนแล้ว
จบเลยจบเลยกับเปลี่ยนลายของทางวัดเสียไปเลยเนาะ อึ๊บ อึ๊บอ่ะ
นั่งได้บ่
เจ้าตาประตูอยู่ไกลใช่บ่
เอาไปทิ่มพวก
ทิ่มผู้ เสียใจดิ
โทรศัพท์เครื่องนี้ ก็ได้อัปเดตมันคือมั่งเลย
ไปอันนั่นที่บ่สิ แต่นอนนั้นนอน ฟังวิทยุแล้วเราบัด
นำเครื่องไม้
พวกเรา เจ้าเช็ดหยังบ่นี่ ฮะ สินอนอยู่นี่ โอ้
เมืองเลยฮะ
ห่าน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 เฮ้ยมานั่งทางนี่
เมืองแล้วเมืองแล้ว
นั่งเบื้องนี่ มันบ่แม่นอันนั้นไหนสิไปเฮ็ดอัน หมากไหลคือเด็กน้อยมัน <laughs> หมากจะได้เลิกนะหามันเจ้าเฮ็ด
30 นาทีเลย
ตอนเว้นนี่บ่ได้ค่อยขึ้นดอกเงินทางเฮือนดิ มันฮ้อนเนาะ เว้นนี่อยู่ข้างลุม ตัวนี้เสาอันก๊อกน้ำดิ เสาอันก๊อกน้ำเพิ่น ว่าทันได้เฮ็ด ไว้หลังไฟ นึ่งข้าวบ่ตอนเช้า โอ้บ่จิต บ่จิตมาพี่ดิ นึ่งข้าวบ่มื้อเช้านี่บ่สิ
ก็อุ่นข้าวเย็น
คุณข้าวเย็นนึ่งจักถ้วยอันกินผู้เดียวนี่
ส่วนมากก็กินข้าวเจ้า
โอ้ข้าวเจ้าเฮ็ดแบบไรหุงเอาบ่
ข้าวหุง
หุงอันนี้บ่หุงใช้ไฟอันนี้บ่
ใส่หม้อ
<laughs> โอ้กวนนะว่าสิ่งนี้ฮะ
เอาไว้แล้วก็
<laughs>
เอาเจ้าใส่หม้อแล้วก็น้ำใส่นะ
เออ
ก็ว่ามันท่วมเขา
กะว่าท่วมเข้า
ท่วมเขาก็ว่าเขามันสุก
เออ โอ้หุงเป็นเนาะเจ้าเนาะ หุงเป็นเนาะหุงข้าวเจ้าใช้อัน ไผอันนี้เฮาก็หุงเป็นค่อยหุงบ่ได้เป็นนะว่าสิ่งเอ้ย เก่ง ดีได้ดีได้ เออสุดยอดว่าสิ่ง ถือว่าบ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ยเนาะ มาม่ามีนี่กินจังฮ้อจังอิ่ม บาดนึง
โดยมากก็ไม่ค่อยกิน
บ่ค่อยกินบ่ เออ ตอนคืนนี่เปิด ฟังอยู่บ่วิทยุนี่ ตอนคืน
ก็หาเอามาบ่นี่
ฮะ
หาเอามาบ่ดีเด้
วิทยุนี่
แม่น
โอ้จำเพาะเจ้าจังอยากฟังนะสหากมามื้อนี้บ่น่ะจ้ะ บ่ว่าสิดี จัดหนักให้เรามื้อนี้บ่นี่น่ะ มาพี่มาลองเบิ่งเปิดเบิ่งขึ้นมี อ๋อเตอ จำเพาะเราจังอยากฟังเพลงข่อยไปสั่งแล้วปิดเมื่อกี้นี่
เมื่อยเนาะแนวแซ่บๆก็ซื้อมาสู่กินแหน่ว่า
โอ้ คักคักคัก เออ เออเตอ มีเพลงยังที่เจ้ามักนี่ มักเพลงยังมักฟังเพลงลาวบ่คือเพลงไทย
แล้วแต่
เดี๋ยวแต่
แม่น
โอ้ แล้วแต่แบบว่าอันตัวใดแบบ ยันว่ามักแบบมันเพื่อสิบอกชีวิตบ่ได้มักบ่
ตีบตำ
ลูกทุ่งหัวใจชิง พี่น้องเอ้ย เตอ คักๆๆๆเราต้องหาสายอันมาโตให้มันยาวออกจากหลักอากาศมันจังอันนั้นได้บ่สิ มีสายบ่แม่นสายเชือกฟางไหนสายลวดได
ใส่ ทองแดง
แม่นๆห่านโอ้ยเราแฮงฮู้เนาะ โอ้บ่ธรรมดาบ่สิง หาเขาบอกให้โทรหาได้ เฮ็ดจั่งใดบาดนี่ <laughs> อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นหากระซื้อมาให้มื้อนี้ติ มื้อแลงนี่ยันเปิดอัน
หน่วยที่มัน ตายแล้วเด้
ฮะ
หน่วยตัวเก่ามันตายแล้ว
เพิ่นซื้อมาให้จักหน่วยได้นี่
หน่วยตัวนั้นเอาไปสอบ
บ่
สอบบ่ได้เลยเอาตัวนี้มา
โอ้ เปลี่ยนหน่วยใหม่ให้เจ้าพังเบิดมื้อเบิดคืนมาจัก
แม่น
<laughs> โอ้คักก็ดีบ่จริง อ๋อแต่นั่งอยู่นี่ก็ฮ้อนพอแล้วเนาะ เอาดิ เอา ดุนไงจักทานบ่สิงซีบ่ สีทานบ่
บ่ได้เบิ่ง
ยันว่าหลายกว่าตัวนั้นมาจักหลายกว่ารุ่นน้อยมาจัก เบิ่งอยู่
สี่
สี่สำคัญเนาะ
สี่ตัวนั้นสาม
สามบ่
ตัวนั้นสามตัวนี้สี่
โอ้ สี่กับมันก็ นานเบิดไผเท่านั้นแหล้ว
ตัวนั้นสามตัวนี้สี่
เนาะ โตนเพนบ่สามนะ
แม่น
โอ้ จัดของแท้ให้เลยบ้านนี้พี่น้องเอ้ย นะพี่น้องเนาะให้บ่สิงอัน ฟังเพลงก่อนบ้านพี่น้องเอ้ย เราก็สิได้ขอจบลง ถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องบ่จิตเพิ่นหาก็มา คลิปนี้ก็ลำลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศจังเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะ